แท้จริงว่าเราเกิดมาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมีรูปมีนามหรือมีร่างกายกับจิตใจนั้นเรามีทางที่จะเกิดความรู้สึกหรือสิ่งที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา ที่แท้จริงเนี่ยมันมีอยู่กี่สิ่งมีอยู่กี่ทางเราก็พบว่ามีอยู่หกทางที่มันเข้ามาสู่ชีวิตของเราก็คือหนึ่งทางตาสองทางหูสามทางจมูกสี่ทางลิ้นห้าทางกายแล้วก็หกทางใจความสุขความทุกข์มันก็เข้ามาทางหกทางเนี่ยความพอใจไม่พอใจมันก็เกิดขึ้นจากทางทั้งหกทางนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทางไหนเลยถ้าจะอุปมาว่าตัวเราเนี่ยเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งอย่างที่ในธรรมบทท่านอุปมาว่าถ้าหากว่า สมมติว่าตัวเราเป็นจอมปลวกจอมปลวกนี้ก็มีช่องอยู่หกช่องมีไม่มากช่องเลยมีอยู่หกช่องเท่านั้นแล้วก็หกช่องนี้เป็นที่เข้าที่ออกของสัตว์ประเภทหนึ่งที่อาศัยในจอมปลวกนี้อยู่สัตว์ประเภทนั้นก็คือโคทาแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเหี้ยเหี้ยอาศัยอยู่ในจอมปลวกนี้มันก็วิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยทั้งหกทางนี้ก็คือธรรมชาติที่ไปรู้อารมณ์อรรถกถาจารย์ท่านใช้คำว่าโคทาคืออุปมาจิตของมนุษย์เนี่ยเหมือนกับเหี้ยซึ่งเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มันอาศัยจอมปลวกอยู่แล้วมันก็วิ่งเข้าวิ่งออกในหกช่องนี้ถ้าเราปิดประตูเสียปิดช่องทั้งหกช่องไอ้เจ้าโคทานี่มันก็วิ่งเข้าวิ่งออกไม่ได้มันก็อยู่ในจอมปลวกนั่นเองท่านอุปมาในทางปฏิบัติว่าในเมื่อรูปนามนี้มีส่วนประกอบของรูปของนามอยู่หกอย่างคืออายตนะทั้งหกถ้าเราปิดอายตนะทั้งหกนี้ได้นั่นเราก็ได้พบความผาสุกชีวิตก็ไม่วุ่นวายถ้าปิดได้ทั้งหกช่องทีนี้การปิดเนี่ยจะปิดยังไงวิธีการปิด